สบายดีสบายดียามเช้าทุกคน มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่เฮือนพ่อใหญ่ แต่นะฮะ พี่อ้ายแล้วเผางัว เผามันให้หยังอ้ายพี่อ้ายงัวนะ <laughs> เราเมื่อยเราบ่เว้านำแบบเราตื่นสวย อ้าว ทางนี้มีแต่พ่อครัว
เทียด
เดี๋ยวเราขยับมาเบิ่งทางพ่อครัวก่อนมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องซอยซี่
อันนี้พากันครัวตั้งแต่จักโมงนี่นะ
บ่าย
บ่ายโมงเมื่อวานนี่เนาะ
สอง ไป บ่ายโมงมันสิเป็นจังซี่เนาะถ้าบ่ายโมงนี่นะ สำเร็จรูป
จักเล่นหยังของเพิ่นอันนี้ตั้ง
เรียนมีด
เล่นมีดเนาะ ครัวตั้งแต่บ่ายโมง ภาษาไทยเขาเอิ้นตีหนึ่งเนาะ
มันมีผู้สั่งมันก็ได้แล้วถ้ามันมีผู้สั่ง
อันนี้พ่อสะพรเนาะทุกคน
เนี่ยเอิ้นเขาติ
ผู้สั่งมันก็บ่
อันนี้พี่อ้ายใหม่นี่โอ้ทรงผมใหม่อีก
จักเดี๋ยวจะขายไป
เมื่อนี้ขาสองโตเนาะทุกคนขางัวไว้รับแขก ทางหน้าตัวหนึงตัวที่ว่าพี่อ้ายเพิ่นกำลังเผาอยู่ โอ้เผาผู้เดียวก็ได้
เขาผู้เดียวมีหลายคน
บ่มีหลายคนบ่
เขาผู้เดียว
อันนี้แบบ งัวน้อยเนาะทุกคนงัวน้อยเวลาอันเขาเจ้าขาเขาเจ้าสิเผาให้อัน คนมันอัน หลอนคล้ายๆกับ บ้านเฮาเผาหนูเนาะทุกคนแบบได้หนูมาก็เผาให้คนมันหลอน แล้วก็เอาไปอันสีดน้ำใส่แล้วเขาก็ขูดๆหนังมัน เขาก็สิเอิ้นว่างัวเผา คันงัวจีนน่ะสุกเบิดโต <laughs> แต่ว่าบ้านเฮาน่ะเวลาเผาแล้วเขาเจ้าสิกินอันซี้นที่ว่ามันติดอยู่ในหนังมันเนาะทุกคนเพราะว่ามันบ่มีเลือด มันถูกความร้อนกับเกือบว่าสุกไปอัน 30% แล้ว นี่เนาะทุกคนบรรยากาศอันนี้เป็นหนอง ทางข้างเฮือนพ่อใหญ่อันนั้นสิเป็นสวนมักสาลี สวนมักสาลีของลุงพี่น้องเดียวกันเบิด นาแถวไกล อันน่ะบ่อนที่เขาเจ้าเผาพ่อใหญ่เนาะทุกคน บรรยากาศคืนนี่ก็คึกคืนเนาะทุกคนแบบว่าบ่ทันได้ฮอดมื้องานก็แบบเขาเจ้ามาขายเครื่องแล้วก็สิมีสไลเดอร์ มา
ไปคุณเลยพ่อ
เปิดให้เด็กน้อยบ้านเฮาอัน
ไป
เล่น
โอ้โหแตกหมดเลย
โอ้
โอ้บ่ได้ยังบ่รอดอยู่
เผาจนไหม้เบิดเนาะ
แล้วเมื่อยนั่น มามามา
เอาอยู่ในมือ เจ้ามีแห้งอยู่เลย
เออนี่ก้มร้ายมันบ่ดีแล้วนี่
เออ
ใส่นี่เข้าไปนี่
เต็งบ่ได้เมื่อยเว้ย
เดี๋ยวอันก่อนสิให้เขาเจ้าเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเจ้าของมันก่อนว่ามันได้ผลบ่
บ่ได้เจ้าภาพหมดแล้ว
จัก10จัก20นาที
แล้วได้ผู้ถือกล้องหั่นเดี๋ยวนี้
อยากได้เจ้าภาพก็ได้ในหัวโหลนนี่ <laughs>
บ่ได้แล้วมันเป็นเนนได้นั่น
อันนี้อันเป็นเณรบ่ยันบาปเนาะยังมีศีลอยู่เอ้า
โอ้ยยังมีชิ้นอยู่
น่านน่านน่าน
มันเป็นเด็กน้อยนะเขาให้จักเทื่อแล้วนี่
อันนี้ค้าคู่กันเนาะทุกคน
ว่าแต่ว่ามันแลดไปก่อนด้วย
อ้ายเบิดซอก ตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงเนาะทุกคน9 โมงครึ่ง ตอนนี้อัน สุดเครื่องเสียงของหมอลำเรื่องเฮาก็มาฮอดแล้ว แต่ว่า ทีมงานหมอลำเรื่องเฮายังมาบ่ครบเนาะทุกคนมาแต่สุดเครื่องเสียงมาก่อน สบายดี
เปอร์
ยูทูบเบอร์ ทีมงานเพิ่นมานำหลังบ่
แม่น
อ๋อ โอ้สุดเครื่องเสียงหมอลำเรื่องเนาะทุกคนอันนี้เป็นสุด เครื่องวงบ่หรือว่าจังได
1/3
1/3โอ้ แสดงว่ายังเครื่องของเครื่องอีกได้นี่นะ เดี๋ยวเราลองมาฮัลโหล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  ฮัลโหลคือสิบ่ได้ยินดอก มื้อนี้วงขนาดน้อยเนาะทุกคน ตามงบประมาณเมืองยโสธรเฮา ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น ก็สิมีสุดดอกไฟเนาะทุกคนเดี๋ยวเพิ่นตั้งวงแล้วเฮาจั่งสิมารีวิวอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้เพิ่นว่าเป็นสุด1/3สุดครึ่งของครึ่งเนาะทุกคนถ้าเต็มวงนี่ราคาเท่าใดอ้าย เต็มวงราคาเท่าใดอ้าย เต็มแบบสุดใหญ่เลย
ถามหัวหน้าเพิ่น
อ๋อ
เพิ่น
สบายดีอ้ายเต็มวงราคาเท่าใดบ่ เต็มวงราคาเท่าใดเฮาก็มือซอยซี้น
โอ้แล้วจึงล้มน้ำมันผู้เพิ่นรับงานหัวหน้าเบ่งเพิ่นหัว
แม่นเฮาโทรหาเลาแล้วแต่ว่าเฮาบ่จื้อหั้นนะ <laughs> 15บ่15 ล้านบ่
ประมาณนี้แหละคือว่า
15 ล้าน
ประมาณ เพิ่น
อ๋อประมาณ40,000เนาะ40,000 บาท
4-5 หมื่นประมาณนี้แหละ
อันนี้เครื่องของเครื่อง
เออ
<laughs> เครื่องของเครื่องเนาะ
เออ
ไปบ้านท่าโพนี่อันสุดใหญ่เลยบ่หรือว่าจั่งใด
ครับโอ
คือว่าเพิ่นว่าสิไปท่าโพต่อ
โอ้แม่นเลย19แล้ว นี่แหละก็ขนาดนี้แหละ
เนาะ ส่ำกันเลย นี่เนาะทุกคนบรรยากาศก็เริ่มแบบ สวัสดีนะ <laughs> เคยมาจากเขากล้อง นี่เนาะทุกคนแขกกำลังเริ่มมาแล้วตอนนี้ก็10 โมงปลายใกล้สิฮอดเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราสิไปสัมภาษณ์เจ้าของหมอลำเรื่องเนาะทุกคนว่าเพิ่น ดำเนินธุรกิจแนวใดเฮ็ดแนวใด10 โมงปลาย ว้าวผู้สาว
10 โมงปลายนะ
สบายดีอันนี้บ่าวเบงนครเนาะทุกคน อันนี้เป็น
จ้า สบายดีจ้า
มาแต่แขวงใด
แข่งคำม่วนเมืองหนองบกแหละ
ปกติเราทุกคนจ้างลำเรื่องก็สิเอามาแต่ใต้เนาะแต่ว่ามื้อนี้เราลองเอามาจากทางภาคเหนือลองเบิ่ง แต่บ่แม่นภาคเหนือของประเทศลาวเนาะทุกคนแต่ว่าไล่จากแขวงเฮานี่เป็นทางภาคเหนือทางพุ่นเป็นทางเหนือ
จ้าแม่น
อันนี้เพิ่นเอามาสุดกลางๆหน่อย
แม่นเอามากลางๆเอามาครึ่งหนึ่ง
แม่นอันนี้เจ้าเป็นทางพระเอกได้เนาะ
ก็เป็นทุกอย่างเป็นตัวใดก็ได้
เป็นทุกอย่างเป็นได้ทุกอย่างเป็นทั้งเจ้าของเป็นทั้งผู้บริหารของวงหมอลำเรื่องเนาะทุกคนอันนี้เป็นวง ปกติจักล้านเนี่ย
ปกติก็สิอยู่18ล้านเนาะถ้าว่าเต็มวงเนาะ
เต็มวงใหญ่สุดนะ18ล้าน
ที่เป็น แม่น
อ๋อ
มันสิมีครบกองสุดอิหยังครบ แต่ว่านี่มาช่วยการช่วยงานก็สิประมาณ10ล้าน8ล้าน
8ล้าน50ล้านเนาะทุกคนส่ำนี้เพราะว่าอิงตามงบเจ้าภาพเนาะกับอิงตามเงื่อนไขถ้าสมมุติว่างานมันใกล้กันเนาะ
แม่น มาช่วยกันได้ แม่นจ้ะ
ก็ มาได้เนาะแต่ถ้าว่ามีงานเดียวกับเพิ่นก็โอ้คิดยากอยู่เดะ
คิดยากอยู่ย้าน
ค่ารถค่ารางน้ำมันรถน้ำมันราง
บ่กุ้มลูกน้องนั่นล่ะ
มามื้อนี้ก็ตีรถแตกอีก
<laughs>
<laughs> ก็เบิดไปแล้วเด้ทุนเพิ่น
ไปตาม ไปตามสภาพ
แม่นไปไสมันก็ต้องได้ใช้ทุนเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ย่าง
ก็ต้องได้ลงทุนอิหยังก็ได้แต่ว่า
แม่น
ก็ลงทุนก็ต้องมีน้ำใจไปนำนั่นล่ะถ้าเราบ่เปิดใจก็คนก็บ่รับรู้เรา
แม่น แม่น
ก็ต้องเปิดไปนำ
เฮ็ดแนวใดคนสิฮักสิแพงเนาะ อันนี้วงขนาดกลางเนาะทุกคน ขนาดอันนี้น้อยเนาะกลางน่ะ15ล้านแต่ถ้าใหญ่สุดน่ะ 18 ล้าน
กลาง 15 ล้าน
แต่ว่ามื้อนี้น่ะถึงสิเป็นขนาดน้อยนะทุกคนแต่ว่าเพิ่นสิเอาอั
แต่ว่าโอเคมาตรฐานอยู่มื้อนี้
นนางเอกแบบงามที่สุดมาเพิ่นว่า ขนาดน้อยอยู่แต่ว่านางเอกเนี่ยเอาแบบงามๆ จัดเต็ม
เป็นนางเอกงาม ลำม่วน
<laughs> ฮะ โอ้ยงามแบบ เจ้าบ่อยากไปขายกะแลมรถ <laughs> แม่น
อันนี้บ่
อันน่ะเป็น
แล้วมันก็มีได้
นักดนตรีเนาะทุกคนที่ว่ามานำกัน แต่ว่าอ้ายเรานี่เป็นทุกอย่างเลยเป็นผู้นำพาวงก็แม่น
ไปเป็นพระเอกแบบ
นี่ก็พระเอกนำ
มีพระเอกแม่นพระเอกนำทีมพระเอกรองก็มีพระเอกแท้ก็มีมามื้อนี้
แม่น แต่ว่าเฮาให้เบิ่งเพิ่นตอนนี้กับเบิ่งตอนมื้อแลงนี่นะอาจสิบ่จื้อเนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นแต่งเพราะว่าตอนนี้นะหล่ออยู่แล้วเดี๋ยวมื้อแลงนี่แฮ่งหล่อขึ้นกว่านี้อีก
เฒ่าแล้วน้อยจั่งใด
โอ้ยบ่เฒ่าดอกส่ำนี้ สูสีกับเฮาอยู่ <laughs> ว่าเรื่องหน้าตาแต่ว่าอายุสิห่างกันอยู่อายุ40เนาะ อ๋ออันนี้กำลังจัดเวทีเครื่องเสียงเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อแลงเนี่ยได้บรรเลง ม่วนซื่นแน่นอนมื้อแลง เป็นครั้งแรกของบ้านเฮาเนาะที่ว่าจ้างหมอลำเรื่อง หลังจากที่ว่าสร้างบ้านมา20-30กว่าปี อันนี้งานอยู่เฮือนพ่อใหญ่ เขาเจ้าจูดไฟไปแล้วเนาะยันมื้อแลงยันคนสูบยา <laughs> สิบ่ได้เบิ่งหมอลำเรื่องจบสิพากันมอดไฟ <laughs>
มาเบิ่งเรื่องกันเด้อ
แม่นตอนนี้อันน้องนางหางเครื่องนางเอกยังบ่ได้มาเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาขามไปเบิ่งช่วงที่ว่านางเอกมาจังสิถ่ายต่อเนาะทุกคน อันนี้เอาแบบพอหอมปากหอมครัวหอมคอ
3 โมงพุ่นแหละ
<laughs> จักโมง3โมง4โมงบ่
ประมาณ3 โมงมาฮอด
3 โมง4โมงเนาะทุกคน
รถตู้นึงมาเต็ม
อ๋อสลัดตัวมาอันนางเอกนี่คนสวรรณเขตบ่
แม่นคนสะหวันนะเขต
นางเอกเนี่ยเป็นคนสวรรค์
ดาวดวงดาวน้อยคนเมืองจำพร
อ๋อคนจำพรแก่งกอกจำพรเนาะทุกคน
แม่น
คือว่าได้ยินว่ามาแต่ใต้ก็แม่นบ่
มาแต่ใต้ก็มีมื้อนี้
ทางปากเซบ่
แม่น
นางเอกหรือพระเอก
ทั้งนางเอกทั้งพระเอกมา
ทางนางเอกทางพระเอกมื้อนี้สิมาลำเรื่องใด
ดาวตลก เรื่องผู้ฮักบ่ได้ฟังผู้ซังได้เมียนดู
ฮะ
ผู้ฮักบ่ได้ฟังผู้ซังได้เมียนลูก
อ๋อแม่น ผู้ฮักบ่ได้ฟังผู้สร้างในแม่นดุอันนี้สิเว้าเรื่องลูก
แม่นเรื่องลูกทรพี
ลูกทรพีอ๋อเดี๋ยวติดตามนำกันเนาะทุกคนมื้อแลงว่าเรื่องสิเป็นแนวใดแต่ว่าคือสิถ่ายจนจบบ่ได้ดอกเพราะว่าลำเบิดคืนบ่ <laughs> เอาเมมได้ใส่มาใส่ก็บ่พอดอกต้องเอากล้องวงจร
ก็มันต้องจนจบแล้วเว้ย
เอาเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
เอาเป็นตอนเป็นตอนเอาต้องได้ใส่กล้องวงจร
กินกันแล้วมา
เด้ติด
อันนี้เราผลิตเองเฮ็ดเองขายเอง
เครื่องเสียงมันมื้อแลงมาก่อนคุณถ้าใครในมันหลีคีย์บอร์ด
เออ
<laughs>
ใช่ดอกใส่มือ
ใส่มือเราในใส่เสียงลำ
อาศัยลายคืนนี่วันที่19ที่20อยู่เด้
อยู่ไส
อยู่บ้านทาโพ
อยู่บ้านค้อที่20
ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเดินซ้ายไปเรื่อยๆ
ลำเรื่องมื้อนี้ก็มีได้อยู่บ้านที่หูดบ่
บ้านกีหูดบ้านขะยอง
ที่พูดนะอันนั้นวง
เดี๋ยวเราตัดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวไปอันต่อกันอยู่ตอนที่ว่าเพิ่นตั้งวงแล้วแหละเนาะทุกคนมาเบิ่งว่าหน้าตาเวทีเพิ่นก็สิเป็นตาเบิ่งส่ำใดเนาะทุกคนแล้วก็ให้เบิ่งว่าอยู่ทางฝั่งลาวกับอยู่ทางฝั่งไทยเนาะอันนี้บรรยากาศอยู่หน้างานเนาะทุกคนอันนี้เป็นเฮือนเฮาก็สิมีร้านเขาเจ้ามาขายเครื่องหลายประเภททางของหลิ้นแล้วก็ของอยู่ของกินเนาะทุกคนทางของเด็กน้อยทางของผู้ใหญ่อันนี้สิเป็นเวียดเขาเจ้ามาขายหมักปุ่มเป้าเนาะทุกคนเนาะทางนั้นสิเป็นเวทีหมอลำเรื่องเนาะทุกคนที่ว่าเฮาลงคลิปไปกำลังตั้งเวทีอันนี้สิเป็นหมักสไลเดอร์เขาเจ้าเอิ้นสไลเดอร์เนาะทุกคนเป็นบ่อนที่ว่าเด็กน้อยมาเล่นบรรยากาศคึกคืนเดี๋ยวตอนแรกเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะทุกคนอันนี้เป็นจุดที่ว่ารับโมรับทานเนาะทุกคนที่ว่าเขาเจ้ามากินทานหรือว่ามาโมบุญก็สิลงมาจุดนี้อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่ากองบุญ
น้องใหม่วันไทย
มีอีแม่เนาะทุกคนแล้วก็เขาป้าที่ว่ามารับกองบุญ ที่ว่าเวลาเขาเจ้ามาโม
รับคืนของแรงเนาะ
กำลังเทสเครื่องเนาะทุกคนหมอลำเฮา
จังสันพี่น้องบ้านเฮากะกาเกียบกันตะเวนตะเวนเด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากกลับจากตะเวนตางานเนาะเสร็จสิ้นจากภารกิจการงานต่างๆกันแล้วเนาะก็จะลืมจะพลาดกันแล้วกันเนาะมาส่งมาเชียร์ มื้อนี้ทางเจ้าภาพใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะได้เชิญเอาทีมงานหมอลำเรื่องต่อก่อนเนาะทางบ่มีนครดวงพรมาฝากมาต้อนพี่น้องบ้านเฮาเนาะให้ได้เบิ่งได้ชมกันเอากันจังจุกจูใจกันแล้วพี่น้องสำหรับของคืนของแรงเด้อเนาะ ทางทีมงานเฮากะสิเอากันจังเต็มที่ เอาจังผู้แหละตาเวทแดงกินครึ่งผู้แหละเนาะ
ตอนนี้เนาะทุกคนแบบหมอลำเรื่องเฮาก็กำลังทดสอบเครื่องเสียงเนาะทุกคนแบบเฮ็ดให้แบบมี ความคึกคื้น ในงานเนาะเพราะว่าแบบอันเอาง่ายๆก็เป็นการเชิญชวนแขกเนาะทุกคนให้มาร่วมงาน เฮ็ดให้งานเฮาคึกคื้นเนาะทุกคนจากที่ว่าเป็นงานโศกงานเศร้าก็สิเป็นงานที่ว่าเต็มไปด้วยความสุขความม่วนความซื่นความบันเทิงเนาะทุกคนเพราะว่า มันมี <laughs> มันมีเครื่องครบงานเนาะทุกคนมันมีแนวที่ว่าเฮาครบงานก็เฮ็ดให้งานก็มีความสุข คือน้องขาวเนี่ยก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้ก็
ได้ผัว
โอ้ย
บัดเอาผัวเนี่ยเอาหมอลำเรื่องบ่เขา
ผู้นี้อยากได้เมียผู้
รถแห่
เอารถแห่สาวขาววะ รถแห่กับซาเล้ง กำลังทดสอบเครื่องเสียงอยู่เนาะทุกคนทางพุ่นเดี๋ยวจักหน่อยแบบประมาณ3 โมงนี่เขาเจ้าสิเอา
ทำอะไรก็เขาจะเก็บกระดูกนะ
นางเอกมานางเอกหมอลำเรื่องมาเฮาจังสิไปสัมภาษณ์นางเอกหมอลำเรื่องก่อนเนาะทุกคนว่าสิมักคนหน้าตาคือเฮาอยู่บ่ <laughs> เริ่มสิบ่แม่นแล้วอยากไปสัมภาษณ์ว่าเขาเจ้าสิเป็นลูกไผ่ทางนี้อยู่บ่ อันนั้นบ่
ช่องเกิน
อ่ะดู
สบายดี
สบายดีเจ้าภาพใหญ่เด้อนี่นะทุกคนมื้อนี้เพิ่นก็แบบแปลกๆหน่อยนึงเพราะว่าแบบ แนวใดเขาเอาบุญอยู่เฮือนโตมื้อนี้นะ นั่น บุญหยังก่อนมื้อนี้ฮะ
นะ
บุญหยัง บุญหยัง
บุญ
บุญแจกพ่อใหญ่ ตอนนี้กำลังเก็บดูกพ่อเฒ่าเนาะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา3 โมงแลง พากันมาเก็บกระดูก อันนี้ซาวแป
ขนมเลยขนม
ขนมบ่ขนมอมอันน่ะเป็นเอื้อยเนาะทุกคนสลัดแล้วก็อันนี้ก็เอื้อยอันนี้พี่นาง มีแต่พี่น้องลูกหลานเนาะทุกคนมาเก็บ
ลำวงในไทยลำเลือก สบายดีทุกคน
น้องขาวน้องร้อยอันนี้น้องก้อน คือบ่ใส่เกิบครับ น้องเฮาบ่ได้ใส่ฮอดเกิบ
แม่นี่
อันนี้บ่ต้นกับบ่ดำ อันนี้ก็น้องชายเบิดสองนะทุกคน อันนี้มาแต่บ้านม่วงไข่ม่วงไข่ใหญ่เมืองไชภูทอง
อันนี้นะมองไข่น้อยตัวนี้นะ
อันนี้เป็นน้ำอบน้ำหอมนะทุกคนเพราะว่าเวลาลงมาป่าแหละ บัดเขาเจ้าสิขึ้นไปแล้วเขาเจ้าสิใส่น้ำหอม
ล้างมือ
อ๋ออันนี้เขาเจ้าใส่น้ำ
คู่คู่ได้นี่คู่โอ้ย
ล้าง
ตัวที่ลงมาเลย
เป็นหยังเขาคือล้างบ่แก เป็นหยังเขาคือล้างก่อน บ่ฮู้บ่ อ๋อ
ไปตั้งน้ำอยู่น้อง
เป็นหยังคือล้างก่อนบ่
ล้างให้มันขี้ฝุ่นบ่มี
ให้มันไง
อ๋อมันจะบ่ง่ายเนาะ บ่ได้มีหลักการหยัง
โอ้โหเพิ่นมาหยังเขายังบ่เคยมีประสบการณ์
พระพาเก็บบ่ก็เลยป่ะต้องได้สูตรก่อนแม่นสูตรก่อน นั่งลงเขา
เออนิมนต์ให้เพิ่นเก็บก่อน
เอา
เอาหน่อยมายืนทีละหน่อย
ก็มาหอดบ่
ก่อนมาพี่อาม
สีเหลืองครับบวชเคยบวชบ่มาหันเคยบวชเนาะเข้ามา บวชมาเก็บกระดูก
หยอกมาหยอกมาก่อนบ่ได้ย่าน
จับอีเลยจับเลยจะน้อยกัน
นิมนต์ให้เพิ่นบ่นิมนต์ให้เนียนก่อนบ่
เอานี่
เกิบกับบ่ใส่
เดี๋ยวจะหน่อยจะเก็บเด้อเก็บนี่เอารถนะกระดูกปูนะเก็บรถ เอออย่ารถเก็บรถเก็บรถ เก็บรถ
ขีบเอาก่อนขีบเอา
นี่จะพาบอกนี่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  นี่เอา
มันบ่จัก
เดี๋ยวจะพูดว่าเราลงมาหดก่อนนะวะ
หดแล้วมันหดเอากระตุกหด
อ่ะ เมียนขาบใหม่แล้วก็เกิดใหม่แล้วก็งามบัดนี้เอาเก็บเอา มาเก็บไปแล้วลูกหลาน
เก่ง
แต่ว่าเราเพิ่นออกก่อนเอามาเก็บ คนละน้อยน้อย งานบ่คู่กัน
เข้ามาลูกหลานมานี่เข้ามาเข้ามา
มือหู
มันเหียน้ำทาง
เอามือจับเลยนะ
จับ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  เก็บใจ เก็บใจเก็บใจ
หือ
โยนไปได้โยนไปบ่ โยนไปเยอะ
แต่ละบนเก็บบนว่าง
โยนไปได้เยอะ
โยนมาโลด
ไปเถอะ
เอาเก็บกดทุกคนลูกเอ้ย
เอาแป้งเอา เขาจะเอาอันการป่วยที่มาเนาะทุกคนบ่ให้เอามือจับ ขอเอามือจับเลยดิ เอา
เอ้า เขียนโมใหญ่มาได้ใส่
อุ้ยนี่บ่งี้นี่
มาข้างแน่
โอ้ญี่ปุ่นดีใส่อีลอย
ดองมือดองบ่เนาะ
ต้องไพ่แท้ก็ไม่มีเขียนมีครบ แม่น
อยู่ในกองไฟมันมีเขียดเหรอ
เป็นยังคือแต่โยนไปวะ
มันอยู่ไกล
บ่เทิง
เด้นะก็แถวนี้นะมีอยู่แถวบนหัวเราเอ้ยตีนนะวันนี้บอกผิด
ต้องพุ่นนะตีน
แถวพุ่นบอกเออ
แล้วตีหัว ไผมันมาหลักให้คำให้เราน่ะบ่ คือเห็นคำเลย
จะบอกให้แนมหน้าใคร <laughs> ตากล้อง เหยียบเบาเกาะ บอลตัวชิมดำดำดำไหนยัง
คำนะ
ใส่นะ
โตเมื่อก่อนบ่ได้คำโตได้คำ
ยังซะ
คือว่านั่น
บ่ให้เจ็บไปปวดแล้วเฮ้ย
บ่ให้แนมเบิ่ง
แล้วแต่พญาไฟมัน
ยังขุดเอาบ่ให้แนมเบิ่งบ่ทอนลักขึ้นนะเออทอนลักเสาอันกองพรน่ะเด็ก
แม่น
เขาขุดขึ้นบ่ให้แนม
มาเบิดคนบ่มาให้มา
เขาขุดเขาให้หันหลังขุดถอน
คันแนมเบิ่งแล้วมันเป็นหยังบ่มาหยังคันแนมเบิ่งมันเป็นหยัง
ทำไมเจ็บแขนแล้วก็ให้ลบขึ้น
มาช่วยกันหน่อยสิติดหรือบ่ติดนี่
ติด ติด บ่ขึ้นแล้ว บ่ติดไป
บ่ติดอันนี้
บ่ติด จ้า
จะลงมา
ถ่ายใหม่หมด ตัดเก่ามันหมด มาให้หมด อาจารย์โชว์ แล้วบ่แล้วบ่
ไปบ่ได้ก็ไปสวนแถวนี้เด้อ
มาเลย ครับเลย สิไว้อยู่เด้อ เฮ็ดแข้งเฮ็ดขาก่อน
บ่เฮ็ดก็ยะ เอารถ
เฮ็ดก็ได้
เฮ็ดก็ได้ บ้านอันนี้บ่อยากเฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ด
หัวพี่เป็นไดหัวนั่น
หัวมาพี่
บ่
หัวพี่แปลงน่ะแม่หุ่นนั่น
ทั้งพุ่นทั้งพุ่น
เอาไปทั้งพุ่น หัว
อันนี้ตีนอันนี้นะหัว
หัวตะกี้หัวปิดลงบ่
ไม่
ตะกี้หัวมันทั้งพี่มันอวยขึ้นมา
หัว
เฮ็ดจำนั้นแล้วก็พอแล้วมันจะปวดกัน
มีหัวเตียงอีก
ใช่ละไม่คันเหี่ยวมันแน่เว้ย
เพราะครับพอแล้วท่านเอามาทางนี้บัดนี้แกนมาทางนี้ละพ่อ
เอา
ใส่แน่ตัวนี้นะ มันงามค้านั่น คือกบ
เอาสังกะสีมาแล้วแล้วบ่
ได้แล้ว
เอาสังกะสีมาดึงมา ดึงมาสังกะสีนะ
เฮ็ดหุ่นเนาะทุกคนเป็นหุ่นแบบ รูปทรงคน
อ๋อน้ำมันตั้งใช้บ่นี่
ดึงมา
เอาแพมาปูซะก่อนจะเอามันนั่น เดี๋ยวสังกะสีบ่ปู
สังกะสีนี่ละ มาต้ม ถ้าเติมเขาใช้มือจับนะ
อันนี้เป็นพิธีการที่ว่าสืบทอดกันมาโดนแล้วนะทุกคนแบบ
ปกเทิงโลดปกเทิงโลด
ต้อง เฮ็ดแบบนี้
ต้นเงิน
ใส่ต้นเงิน
บัตรสังขาลาแม่นบ่ ขาลา
ใส่ต้นเงินแล้วก็
เอาคันเหี่ยวมา
ใช้คันแห้วใช้
เด้อ
สายมันสายแห้วสายแห้ว
แห่แต่ใส่ไปใส่นี่เลยกงลงมาใส่
เอาเฮ็ดคันแห้ว
โอ้ยบ่แม่น คันอิหยัง
มาเจ้าน้อย
เจ้านี่คันที่
เด้ต่อลงเลย
สายแห้ว
เจ้าน้อยมาพี่
ฮะ คุณเนี่ยมันเห็น
อันนี้พิธีการแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะทุกคนบางพื้นที่ก็บ่ได้ใส่ กาบกล้วยเก็บกระดูกแต่ว่า บางพื้นที่ก็ได้ใส่ อันนี้เพิ่นแต่งคันแห้วเนาะทุกคนเพิ่นเรียกว่าคันแห้วแห้วก็คือกับดักสัตว์ กับดักสัตว์ป่าที่ว่าเราเคยเห็นตามอัน YouTube หรือว่าตาม สถานที่ต่างๆนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดพิธีทางศาสนา อันนี้ผสมผสานกันระหว่างพราหมณ์กับพุทธนะ อ๋อคันแห้วนี่ดีดขึ้นสวรรค์ โอ้น้องซ้ายกัน โอ้
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์แล้วจูดสายแห้วเนาะทุกคน
จะได้ให้มันดีดขึ้นสวรรค์
อ้าวพ่อเฒ่าเอ้ยมื้ออื่นไปรับกองบุญได้มาแล้วนี่ไปเบิ่งลำเรื่องได้ อ้าวพ่อเฒ่าเอ้ยมื้ออื่นไปรับกองบุญ
บ่เต็มก็บ่เต็มนี่ล้อเลยนะนี่ก็
ไปนั่งถ่ายไป
ลูกหลานได้กระทำให้มื้ออื่นมาครับเอา
ผ่านนี่ไว้ไล่ผ่าน
ล้อไปเอาเจ้าถือ เจ้านะ
เอากระดูกเขาธาตุนะทุกคน
ม้วนมา
เอากระดูกเขาธาตุหรือว่าผ้าพ่อใหญ่เพิ่นมาอยู่อันเฮือนหลังใหม่เนาะทุกคน อายุ97ปี
โดยชาติบ่ได้เอามาเฮ้ยนั่งย่อรถ บ่เพิ่น บ่น้ำล้างเพิ่นเด้อ
น้ำฉลอดอยู่
พูดทางหลังพุ่น
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อารามเขเต
อารามเขเต
อิมัง
อิมัง
อัตถิ
อัตถิ
ธาตุ
ธาตุ
ปัจจุทรามิ
ปัจจุทรามิ
นิพพานะ
นิพพานะ
ปรมาสุขา
ปรมสุขา
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
เอาเขา เอาตั้งไว้
ล้มก็เอาเข้าได้เลยนะ
นี่ถึกแล้วนี่ปรมังสุขังนี่ สุขังแล้วเนี่ย
อยู่เฮือนหลังใหม่
ใกล้น้ำหอมแล้วคิดได้
น้ำหอมเด้อเด้อเด้อจะด่าเลย โอ้ซีดเอาให้เพิ่นโลดเบิดป่องนะก็ได้เรา
ว่าสิไปห้าม
เอาให้เอาตั้งไว้โลด มือแรงใช้ชีดเรา อัดบ่อยู่มันน่าจะเฮ็ดปูนอัด
ที่ผ่านไปได้เนาะทุกคนก็เป็นพิธีการเก็บกระดูกของ บ้านเฮาเนาะทุกคนถึงว่าวิธีหรือว่าพิธีกรรมในการสิแตกต่างกันแต่ละพื้นที่เนาะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย
ให้ลำแล้ว
บ๊ายบายพี่น้องล่ะ
บ๊ายบาย มือแรกไปเบิ่งลำเรื่อง
มาแรงมาเบิ่งลำเรื่องน้ำซาลอยนาห่านบ่ครับ
บ่คักคนได้เลยนะฮะ
บ่คักนาห่านบ่ถึงเวที
ตรงนาตัวเทิงวิธีเลย
ป๊าถึงเวที น้องเฮาอีหลีอีหลอ ไปแล้วบ๊ายบาย